คุณผู้ชมครับในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับไปพบว่ามีสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับได้มีการลักลอบค้าประเวณีเด็กนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเด็กผู้หญิงและก็รวมไปถึงสาวประเภทสองในนั้นเนี่ยนะครับมีอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีแน่นอนนะครับว่ายังคงเป็นเด็กและเยาวชนก็ถือว่ามีความผิดอย่างชัดเจนโดยเรื่องนี้นะครับกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคมนะครับบุกทลายบาร์ดังในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งลักลอบค้ากามนั่นเองครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้มีการเอาผิดในข้อหาหนักร่วมกันค้ามนุษย์นั่นเองครับ ไปดูภาพกันหน่อยนะครับเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงที่เป็นลักษณะผับบาร์หรือแม้กระทั่งร้านอาหารนะคุณแนน
ค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวกันไปก็มีหลายพื้นที่ทั้งภาคเหนือก็มีกรุงเทพปริมณฑลก็มีเช่นเดียวกันคราวนี้อยู่ในเมืองท่องเที่ยวนั่นก็คือที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองครับ ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือบก.ปคม.ร่วมกันจับกุมนางนิรชาอายุ ห้าสิบ ปีนายพรชัยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีและนายสมใจอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับซึ่งสามารถจับกุมได้ที่บริเวณร้านแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลราวัย อำเภอเมืองภูเก็ตที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองครับนี่เป็นนะครับบรรยากาศและลักษณะของสถานบันเทิงแห่งนี้ที่เรียกกันว่าบาร์นี่นะครับก็จะมีแสงสีแสงไฟก็จะสลัวสลัวหน่อยนะคุณแนน
ค่ะ
วับวับแวมแวมนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย ก่อนหน้านี้เนี่ยสืบเนื่องจากตำรวจได้รับแจ้งจากทางสายลับนะครับว่ามีร้านแห่งหนึ่งลักลอบค้าประเวณีเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปีในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตก็เลยทำการสืบสวนและยืนยันนะครับว่ามีการค้าประเวณีเด็กสาวอายุไม่เกิน สิบแปด ปีจริงๆซึ่งมีการคิดค่าบริการอยู่ที่คนละ สองพันห้าร้อย บาทและก็ยังมีค่าบาร์ไฟอีก ห้าร้อย บาทต่อคนนั่นเองครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับค่าบาร์ไฟคืออะไรคือในภาษาไทยเนี่ยที่ใช้กันในแวดวงสถานบันเทิงก็มักจะหมายถึงค่าเบี้ยเลี้ยงนั่นเองครับสำหรับค่าบาร์ไฟหรือค่าเสียเวลาที่ผู้ชายจะต้องจ่ายให้กับพนักงานบริการซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงนะครับหากต้องการให้พนักงานคนนั้นออกมาใช้เวลาส่วนตัวนอกร้านก็จะต้องจ่ายค่านี้ก็คือค่าบาร์ไฟอย่างที่สถานบันเทิงแห่งนี้ได้มีการคิดก็คือ ห้าร้อย บาทนั่นเองครับเนี่ยฮะเป็นค่าบาร์ไฟนะซึ่งก็หมายถึงการจ่ายเงินเพื่อให้ผู้หญิงในบาร์ออกไปกับผู้ชายนี่นะครับคือบางทีนะครับบางคนก็อาจจะอยู่ที่ในบาร์แห่งนี้แหละไม่ได้ออกไปไหนแต่ถ้าเกิดว่าต้องการนะครับเด็กสาวสาวประเภทสองออกไปนอกร้านนะครับอาจจะไปกินข้าวนะฮะหรืออาจจะไปในรูปแบบอื่นๆก็จะต้องมีการจ่ายค่านี้นะครับนั่นก็คือห้าร้อยบาทต่อคนนั่นเองครับ โดยทางเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการวางแผนให้ทางสายลับนะครับปลอมตัวเป็นลูกค้าเข้าไปล่อซื้อบริการทางเพศจากเด็กเมื่อสายลับจ่ายเงินค่าบริการแล้วได้มีการส่งสัญญาณให้ตำรวจชุดจับกุมเข้าไปตรวจสอบทันทีครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นร้านดังกล่าวนะครับก็ไปเจอผู้ต้องหาสามราย นั่นก็คือนางนิรชาเจ้าของร้านนายพรชัยและก็นายสมใจซึ่งเป็นผู้ดูแลร้านพร้อมทั้งตรวจยึดเงินสดที่ใช้ในการล่อซื้อจำนวน ห้าพัน บาทได้ที่เคาน์เตอร์นั่นเองครับอย่างที่บอกนี่นะครับเจ้าหน้าที่เขาล่อซื้อด้วยจำนวนเงิน ห้าพัน บาทเพราะว่าที่บาร์แห่งนี้เนี่ยเขาคิดค่าบริการนะคนละ สองพันห้าร้อย บาท ห้าพัน เนี่ยก็น่าจะเรียกเด็กได้ประมาณ สอง คนในการล่อซื้อนั่นเองครับนอกจากนี้ยังได้ช่วยเหลือเยาวชนหญิงและสาวประเภทสองอายุ
อืม
สิบเจ็ด ปีที่เป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์เจ้าหน้าที่จึงได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาหลังจากนั้นควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับเนี่ยครับก็จับกุมได้นะแล้วก็ผู้ชายที่หน้าตาดีๆหน่อยนะฮะที่นั่งอยู่ในร้านเมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็นหนึ่งในสองคนนี้นะครับไม่นายพรชัยก็นายสมใจเพราะว่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่ากันก็คือเนี่ยฮะนั่งอยู่ที่บริเวณเคาน์เตอร์เป็นผู้ดูแลร้านแห่งนี้นั่นเองครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในสังกัด ซี ไอ บี ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นผู้ชายแล้วก็ตำรวจหญิงนะคุณแนนลงพื้นที่ไปเพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ากามเด็กโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงแล้วก็สาวประเภทสองนั่นเองครับ
ค่ะ จริงๆ อยากจะให้มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งเตือนให้กับผู้ประกอบการนะคะ สถานบันเทิงในพื้นที่จังเลย คล้ายๆกับที่พัทยาที่มีการเรียกประชุมผู้ประกอบการสถานบันเทิง
ครับ
นะคะ เรื่องของเอ่อมาตรการความปลอดภัย ห้า ปลอดของทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็โยงไปถึงมาตรการของรัฐบาลก็คือ no drugs no dealers นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการที่จะเข้าไปเที่ยวสถานบริการแบบนี้เนี่ยจริงๆเอ่อก็มีการประชาสัมพันธ์นะคะว่าคนที่เป็นผู้ประกอบการเองเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องของการค้ามนุษย์ก็คือค้ากามแบบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องของยาเสพติด หรือไม่จำเป็นจะต้องปล่อยให้เด็กๆเข้ามาใช้บริการในสถานบันเทิงยามค่ำคืน ตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยก็อยู่ได้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการทำลายภาพลักษณ์ในหลายๆอย่าง แล้วก็เป็นการสนับสนุนอาชีพที่มันไม่เหมาะไม่ควร แล้วก็เป็นการนำพา ซึ่งเขาบอกอาจจะเป็นเรื่องราวของอบายมุขต่างๆ เข้ามาสู่เยาวชนหรือประชาชนทั่วไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ จริงๆตามสถานบันเทิงต่างๆ ก็ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องพวกนี้ ก็เข้าไปดื่มกินกันตามปกติก็ได้
ครับถูกต้องนะครับซึ่งเมืองท่องเที่ยวก็มี หลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีอย่างที่คุณแนนบอก แล้วก็ที่จุดนี้นะครับก็คือที่จังหวัดภูเก็ตหรือแม้กระทั่งที่หาดป่าตองในจังหวัดเดียวกันนี้ก็อาจจะต้องมีการเข้มงวดกวดขันมากยิ่งขึ้น แล้วก็รวมไปถึงจุดอื่นๆ
ค่ะ
อย่างเช่นเกาะพะงันนะครับสุราษฎร์ธานีเหล่านี้นะครับแน่นอนถ้าเกิดว่าใครที่มีเบาะแสสามารถแจ้งมาได้นะครับที่ปคมนะครับตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า ซี ไอ บี ได้เลยทันทีนั่นเองครับ